รู้ไหมคะว่ามะละกอดิบไม่ได้มีดีแค่เอาไปตำส้มตำ วันนี้เรามาทำชามะละกอใบเตยกันค่ะ สรรพคุณจะช่วยระบาย ช่วยลดไขมัน แล้วก็สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยวิธีการทำนั้นก็ง่ายมากๆเลยค่ะ
ส่วน
ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนไปเก็บมะละกอ หรือว่าไปซื้อที่ตลาดมาก็ได้ เป็นมะละกอดิบหนึ่งลูก จากนั้นเอาไปล้างน้ำให้สะอาด เสร็จแล้วก็นำไปปอกเปลือกมะละกอออกให้หมด สำหรับใครที่เพิ่งเก็บมะละกอมาใหม่ๆ หลังจากที่ปอกเสร็จแล้ว ต้องเอาไปล้างอีกรอบนึงให้ยางเขาออกให้หมดนะคะ แต่ถ้ากลัวว่าจะล้างยางออกไม่สะอาด ก่อนนำมาใช้แนะนำให้เด็ดมะละกอมาทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนค่ะ ยางจะไหลออกหมดเกลี้ยงเลยขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราปอกมะละกอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้มีดผ่ามะละกอสำหรับใครที่มีเม็ดนะคะ คว้านเม็ดออกก่อน จากนั้นก็ใช้มีดหั่นสไลด์ตัวมะละกอของเราให้เป็นชิ้นแว่นๆแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เตรียมมะละกอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็มาเตรียมต้มน้ำกันเลย โดยปริมาณของน้ำนะคะ มนจะใช้ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เทใส่ลงไปในหม้อ จากนั้นตามด้วยใบเตยอีกประมาณ สี่ถึงห้า ใบ นำใบเตยของเราไปมัดให้เป็นปมๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ขยำขยำให้ใบเตยมีกลิ่นออกมานะคะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ทำการต้มน้ำให้เดือดได้เลยค่ะ พอน้ำของเราเดือดแล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยออกมาแล้ว จากนั้นก็ใส่มะละกอลงไปประมาณ สองกำมือ แล้วก็ทำการต้มต่ออีกประมาณ สาม นาที พอครบ สาม นาทีแล้ว จากนั้นเราก็ทำการปิดแก๊ส แล้วก็พักชามะละกอของเราให้เย็น และขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะดื่มชามะละกอ เราต้องทำการกรองก่อนค่ะ สามารถใช้ผ้าขาวบาง หรือว่าจะใช้กระชอนที่เป็นตาถี่ๆแบบมนแบบนี้ก็ได้นี่เลยมะละกอหลังจากที่ต้มแล้วก็จะมีความใสขึ้นแบบนี้ค่ะ
นี่
สรรพคุณของมะละกอดิบจะมีคุณสมบัติในการเป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยย่อยอาหาร ช่วยชะล้างไขมันให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น แถมยังช่วยลดไขมันแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลได้ดีด้วยค่ะ ส่วนสรรพคุณของใบเตยจะช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยขับปัสสาวะ แล้วก็สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้ สำหรับวิธีการดื่มชามะละกอ แนะนำให้ดื่มเป็นประจำทุกวัน วันละหนึ่งครั้งหลังอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวันไหนเรากินอาหารมันๆ อย่างเช่นของทอด ก็สามารถดื่มชาแก้วนี้ตามไปได้เลยค่ะ ส่วนรสชาติของชามะละกอจะมีรสจืด แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆของใบเตย ทุกคนสามารถดื่มได้แน่นอน ใครที่มีภาวะไขมันและคอเลสเตอรอลสูง มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ ลองทำชาสูตรนี้ดื่มเป็นประจำได้เลยนะคะ เมื่อดื่มแล้วสุขภาพของเราจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ